Miss U Salaya EP 19 ตอนที่ 2 scene 1 take 1 action
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่วง Miss U ศาลายาสัมภาษณ์นะครับวันนี้ผมยังอยู่ที่ อุทยานธรรมชาติวิทยาสิรีรุกขชาตินะครับตอนนี้ผมยืนอยู่ที่อาคารใบไม้ใบเดียวนะครับ จะมาต่อจาก2อาทิตย์ที่แล้วนะครับยังอยู่กับ แหมวิทยากรคนเก่งของเรานะครับลุงอ่ำนะครับลุงอ่ำสวัสดีอีกรอบครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
แหม 2 สัปดาห์ที่แล้วพาไปดูเรื่องราวของสมุนไพรบางชนิดนะ
ครับผม
เพราะว่ามันเยอะ900กว่าชนิดนะเป็นสมุนไพรที่ปลูกอยู่ในอุทยานสิรีรุกขชาติอันนี้นะฮะ
ครับผม
เดี๋ยววันนี้ไหนๆแหมมาเยี่ยมลุงอ่ำทั้งทีนะตอนที่2อันนี้นะอยากจะให้ลุงอ่ำ เรียกโชว์ทักษะของ
อ่า
รองแชมป์แฟนพันธุ์แท้สมุนไพรไทยจริงๆเอาแบบว่าเป็นเหมือนกับที่ลุงอ่ำได้ประกาศนียบัตรมา3ใบเลย
ครับผม
ไอ้ที่ใบสุดท้ายไม่ได้เพราะไปนวดเนี่ยไม่เอา ที่ไม่2 สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราไปดูกันก็คือ ต้นไม้
ครับมัน
ที่ปลูก
คือพืช
คือพืช
พืชนะครับเมื่อ 2 สัปดาห์ที่แล้วถึงบอกอาจารย์ว่ามันมีพืชนะมีสัตว์
แต่ ครับมีสัตว์
แล้วก็มีธาตุสามตัวเนี้ยที่ทำยาแต่บางอย่างอาจารย์นะครับที่เราไปเห็นตามร้านขายยา
วันนี้เราจะมาดู อืม อืม
มันถ้ามันจะมีพืชร้านขายยาซึ่งมันอยู่ในกรุงเทพเนี่ยมันก็จะเอาต้นสดอะไรมาไม่ได้เขาก็จะมีตัวยาแห้งนะเขาเรียกตัวยา
อืม ทำแห้ง แล้วจริงๆแล้วเนี่ยเราทำแห้งกับสดเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงลุงอ่ำ
ทำแห้ง เอาถ้าจริงๆแล้วสดมันก็น่าจะดีกว่าแต่ด้วย อะไรล่ะเหตุการณ์การเคลื่อนย้ายอะไรประมาณนี้มันไม่สามารถที่จะเอาสดมาใช้นะไม่ทันการนะครับแล้วเอามาปริมาณได้น้อยเดี๋ยวมันมีการเสียหายนะคุณเวลาเลยเอาแห้งถามว่าแห้งกับสดสดมันก็ต้องดีกว่าอยู่แล้ว
การเคลื่อนย้าย อืม อืม ได้น้อย ครับ เอามาทำแห้ง อืม
แต่แห้งเขาก็ยังใช้กันอยู่เพื่อความสะดวกสบาย
อ
นะพืชสัตว์ธาตุแต่นี่พืช
ื ม อืม
พอมันแห้งแล้วมันก็จะเป็นดุ้นๆมาอย่างเงี้ยอาจารย์
ครับ
นะเราต้องรู้ว่าอะไรเช่นสมมุติเราไปเห็น
อืม
นะในยาขนาดหนึ่ง
ครับ
ถ้าเราไม่รู้ว่ามันคืออะไรอย่างเงี้ยถ้ามันผิดพลาดยกตัวอย่างถ้าเราเป็นคนปรุงยาเราต้องรู้ว่า
อืม ไม่ใช่จะมั่วๆใส่ไม่ได้
มั่วใส่ ไม่ได้นะครับมัน
ไม่ได้ต้องรู้ด้วย
มีต้องรู้ว่าตัวนี้มันเป็นยังไงนะมันมีลักษณะเด่นอยู่อันนี้คือพืชจากต้นสดเรามาทำเป็นของแห้งก็ได้แล้วอันนี้มันยังมีสัตว์มีธาตุอีกเนี่ยที่อาจารย์เห็นเนี่ย
อ่า อืม ตัวยาแห้ง เอาอย่างนี้ก่อนลุงอ่ำแล้วเวลาที่เราจะรู้ว่ามันจะแก้
ครับ
อะไรยังไงเนี่ยเอาง่ายๆก่อนว่า
โอ้โหอันนั้นมันต้องไปเรียน
เห็นลุงอ่ำบอกว่ามันจะมีรสชาติที่สามารถที่จะแก้อะไรได้
โอ้อันนั้นหมายถึงว่านะครับถ้าตามโบราณเนี่ยเขาใช้เรื่องรส
อ่า ครับ
เชียงชิมปากว่าต้นนี้สามารถแก้อะไรได้แค่นั้นเอง
อืม อืมแล้วโดยส่วนใหญ่เราจะสังเกต
ถ้าเป็นเปลือกไม้ถ้าเป็นเปลือกไม้มันก็ต้องรสฝาด
ครับ
ก็แก้ท้องเสียอันนั้นหมายถึงว่าตัวเดียวแต่ถ้าเราจะมาปรุงเป็นขนาดได้มันจะมีสองแบบอาจารย์
อืม ครับ
คือตำแหน่งแรกก็คือตามตำราโบราณ
ครับ
นะครับโบราณที่เขาเขียนไว้ในตำราเช่นตำราแพทยศาสตร์หรือตำราเก่าๆที่คนโบราณเขียนไว้
อืม ครับ
ตัวนี้ตัวนี้ผสมกับไอ้นี่เนี่ยอีนั่นเป็นยาที่เขาใช้รักษากันตามพื้นบ้านตามอะไรก็แล้วแต่อีกอันหนึ่งคือยาที่เขาเขียนไว้กับยาที่เขารักษาตามพื้นบ้าน
ครับ
เดี๋ยวแบบนี้ถามว่า
อืม
เราต้องเรียนไหมต้องเรียน
ต้องเรียน
ต้องเรียนต้องรู้นะครับจะง่ายๆเป็นไปไม่ได้นะครับบางคนเขาเรียนกันโอ้โหครึ่งค่อนอายุ
แต่สามารถที่จะรู้คร่าวๆได้ใช่ไหมอย่างเช่นร
โดยชิมรส
สขมก็ส่วนใหญ่จะเป็นไง
แก้ไข้
รสขมแก้ไข้รสเปรี้ยว
ฝาดแก้ท้องเสียเปรี้ยวแก้ไอ
รสเปรี้ยวแก้ไอรสหวาน
เรา หวานทำให้ร่างกายสดชื่นนะประมาณนั้นนะ
อ๋อ
อ่อนเพลียเช่นอาจารย์เหนื่อยๆมาอาจารย์ก็ไปกินน้ำหวานปุ๊บนั่นคือรสหวานทำให้มันก็ชุ่มชื่น นะบำรุงหัวใจชุ่มชื่น
อ๋อคือเราก็มาจากรสชาติมันได้
มาจากรสชาตินะครับคนโบราณก็ใช้รสของพืชเนี่ยแหละเป็นตัวกำหนดสรรพคุณ
อันนั้นคือพืช แต่ไม่ใช่ว่ามันทุกอันขมหมดก็จะลดไข้ทั้งหมดก็อาจจะไม่ใช่บางทีเดี๋ยวไปเด็ด
โอ้ไม่ได้นะ ไม่ได้อะ
หญ้าสวัสวัชพืชไม่ได้
มันยากอาจารย์คือสมมติเราบอกว่า
คือต้องเรียน
ขมมันแก้ไข้เราก็ไปเอาของขมมาต้มกินกินไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นะมันต้องมีมันมีสูตรตัวนี้
นี่แหละ ต้องมีสูตร เอาเงี้ยถ้าไม่
มันมี ยาตรงยาช่วยยาประกอบในยาหนึ่งหม้อมันต้องมีหลายแบบ
ถ้าไม่รู้อย่าไปต้มเอาเอง
มีทั้ง ยานะครับต้องผู้รู้
มาถามลุงอ่ำดีกว่า
ครับ
อ้าวนั้นพืชเอาส่วนอื่นวันนี้นี่โอ้โหวันนี้นี่เต็ม้โต๊ะผมเห็นนี่
พืช โอ
มีทั้งสัตว์นะ
มีธาตุด้วย
แล้วก็มีธาตุด้วยเอาสัตว์นี่โอ้โหนี่เจาะทีละเอาที่น่าสนใจก่อน อันนี้เอามาทำอะไรเนี่ยปูเนี่ยมันอย่าใส่ส้มตำนะ
โอ้โห โอ้ นะ
มันใส่ส้มตำนะลุงอ่ำ
อันนี้อะไรครับปูนะปูนา
อันนี้ปูแห้งเลยนะ
จริงๆแล้วคน
ปูนาเหรอ
ปูนาเราเนี่ยที่เรามาทำส้มตำนะครับไม่ใช่ปูทะเลปูแสมนะครับ
ครับมัน
แต่จริงๆแล้วเขาตรงนี้คนโบราณเขาใช้สด
แก้อะไร ครับ
ต้องปูสดๆนะเขามาตำแล้วก็ใส่เหล้าขาว
อืม อืม อืม
แล้วกรองเอาน้ำกินนะเพื่อกระจายเลือดกระจายลมเลือดเดินไม่สะดวก
ปูนี่นะปูนาเนี่ยนะ
นะเนื้อปูเนี่ยน้ำปูเนี่ยครับ
อ๋อ
เขาต้องตำกับเหล้าขาวโอ้อาจารย์ลองคิดดูอ่ะมันจะกินยากขนาดไหน
เออ
กินยากแต่คนโบราณนั้นสามารถเขาบอกปูมันไม่มีเลือดนะก็ตำแล้วก็คั้นน้ำผสมกับเห้ล้าขาวกินก็นะมันกระจายเลือดกระจายลมให้เรา
เออ โอ กระจุ้มก็จะอัด
นะอันนี้ปูนาเราพอดีลุงเอาไว้สอนลูกศิษย์นะมันจะต้องเอาตัวแห้งๆมาดู
เอาไว้สอนอย่างเดียว อ๋อจริงๆก็เอาสดนะ
<laughs> ครับผม
ไอ้นี่ล่ะเนี่ยไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยไอ้เนี่ย้
โอ
ไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยไอ้เนี่ย
นี่อันนี้สัตว์วัตถุนะแมงดา
เออ เขาก็ไปยำเลยยำกิน
แมงดาทะเล มันไม่มีไข่แล้วครับ
ทำน้ำพริก <laughs> เหรอ
<laughs> คนโบราณก็ใช้พวกกระดอง
ครับ
นี่มันก็อาจจะเปรียบเทียบเป็น
อืม
กระดูกสัตว์นะพวกกระดูกพวกอะไรเนี่ยนะกระดูกสัตว์ที่เขามาทำเนี่ยมันเป็นยาเย็น
ครับ อืม ครับ
อาจารย์พอเข้าใจเนอะ
อืม
นะพวกกระดูกเนี่ยมันจะเย็นเขาก็จะส่วนมากแล้วเขาจะมาฝนนะพวกกระดูกสัตว์ฝนดับพิษร้อน
ครับ ฝน อ๋อ
ถอนพิษอักเสบ อาจารย์รู้ไหมครับว่าคำว่าพิษอักเสบมันคืออะไร
ไม่รู้
อ้าวสมมติอาจารย์เกิดฝี นะ
อืม
ที่มันแดงๆรอบฝีเรา
ครับ
หรือช้ำอะไรเงี้ยมันจะแดงๆออกมาร่างกายเราขับพิษออกมานะเขาเรียกพิษจากการอักเสบ
อืม อ๋อ เอาเนี่ยขูดมานะ
อักเสบแผล
อุ้ยมันใช้ได้ด้วยเหรอนี่อันนี้น่าสนใจอันนี้อะไรอะลุงอ่ำอันเนี้ยเม็ดเนี่ยอะไรนะ
อักเสบอะไร <laughs> นะอันนี้
เม็ดนี้อะไรอะ
นะถ้าใครโทษนะครับถ้าใครเป็นเด็กเล็กนะครับ
ครับ
ต้องผ่านตัวนี้กันมาทั้งนั้นอาจารย์โอ้นี่
อะไรอะ
ขี้แมลงสาบ
เฮ้ยจริงอะ
<laughs> ในยาเด็กๆนะครับจะมีขี้
นี่คือขี้แมงสาบจริงๆเหรอ
ครับแต่ไม่ใช่แมงสาบที่ตู้เสื้อผ้าบ้านอาจารย์นะ
อ้าวไม่ใช่
เอาเขาแมงสาบอันนี้เลี้ยงนะครับเขาเลี้ยงมา
อ๋อ
เขาเลี้ยงมาแล้วเอาขี้เอามูลมาเนี่ย
เอามาแก้อะไรอ่ะ
โอ้ ละอองเด็กที่เป็น ลิ้นเป็นฝ้าขาวๆครับเป็นเม็ดเม็ดที่ขึ้นที่คอ
อ๋อ
โบราณเขาเรียกเม็ดในลำคอเม็ดยอดในปากเนี่ย
ครับก็ใช้เนี่ย
ผสมยาเด็กๆครับยาฝาดยาอะไรนะครับต้องผสมขี้แมงสาบ
โอ้โห
โอ้เนี่ยไม่น่าเชื่อนะครับ
นี่ขี้แมงสาบแต่ท่านผู้ชมรายการอย่าไปเอาแมงสาบที่บ้าน
ไม่ใช่แมงสาบที่บ้าน
ขี้แมงสาบที่บ้านไม่ได้นะอันนั้นตายนะอันนี้น่าสนใจอันนี้ที่ผมมันมีเยอะมากนะลุงอ่ำนะอันนี้สนใจอันนี้อะไรลุงอ่ำนี่ผมไม่รู้จริง
<laughs> โอ้ โห อาจารย์ว่าอะไรเนี่ย นี่โอ้เนี่ยอาจารย์ไปทำเข็มขัดไปทำกระเป๋าสุภาพสตรีกันเนี่ย
จระเข้
ไม่ใช่
งู
โอ้ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
อาจารย์
ไม่ใช่งูไม่ใช่จระเข้แล้วใช่อะไร
ไม่ใช่ เขาไปทำหนังทำเข็มขัดทำกระเป๋าหนังปลากระเบน
อ๋อหนังปลากระเบน
หนังกระเบนทำยาก็ทำยาได้นะขับเลือดเน่าร้าย
แล้วมันช่วยอะไรได้อะลุงอ่ำ เรือ
มันคือจริงๆแล้วมันไม่ใช่ใช้อันนี้อันเดียวนะครับมันต้องผสม
ครับ ผสมอย่างอื่นด้วย
มีสูตรมียา
ผมเห็นเมื่อกี้นี้ที่ลุงอ่ำโชว์เนี่ยมันจะมีเป็นที่เป็นสัตว์ที่เป็นตัวเลยเป็นขี้ก็ใช้ได้และกระดูกอย่างเงี้ย
ครับ อ้าวนี่กระดูกนะนี่อาจารย์
อันนี้กระดูกอะไร
หัวเต่านา
หัวเต่านา
แก้โรคตับ นี่คือสัตว์วัตถุ
จริงอ่ะ แล้วเวลาใช้ยังไงหัวเต่านา
คือเวลาใช้เนี่ยนะครับเราไม่สามารถ จะบอกสรรพคุณโบราณเขาบอกนี่คือหัวเต่านา
ครับ
เอาไปแก้โรคตับโรคอะไรได้แต่ไม่ใช่เอาไปเคี้ยวอะไรนะอันนั้นถือว่า
ไม่ใช่
มันต้องไปเรียนไปปรุงยา
ปรุงยาอีกที
นะครับ ไม่ใช่ใช้ตัวเดียวนะครับ
ไม่ใช่อยู่ดีๆจะมาทำได้
ยาส่วนมากมันไม่ใช่ใช้ตัวเดียวมันต้อง2ตัว3ตัวขึ้นไปมาปรุงเป็นขนาดเป็นหม้อ
อ๋อนี่มันมีเป็นขนานเป็น
เป็นขนาดนะเป็นขนาดครับ
อย่างนั้นเลยเหรออันนี้อะไรครับลุงอ่ำนี่น่าสนใจมาก
โอ้สนใจมากนะจริงๆแล้วส่วนนี้ อาจารย์ทายที่อะไร
ผมมองแล้วมันเหมือนกระดองเต่า
โอ้ถ้าเต่ามันจะไม่มีไอ้เซียนๆตรงนี้
เอ้าเหรอครับ
นี่มันตะภาพ
อ๋อตะภาพ
ตะภาพนะภาพจริงๆแล้ว
คือเป็นกระดองของตะภาพ
ใช่แต่จริงแล้วตะภาพเนี่ยก็ใช้ดีตะภาพ นะ เป็นแก้ลมแก้อะไรนี้
แก้ลมแก้อะไรได้ด้วยเหมือนกัน
อันนี้นี่ แก้ลมแก้
เอาอีกสักตัวสองตัวเอาทางสัตว์อีกสักตัวอันนี้นี่
ลมวิงเวียน โอ้โหนี่หาง
อันนี้หางนกยูง
ขนนกยูงนะครับ
ลุงเอาขนนกยูงนี่มันเอามาทำอะไรมัน ดูสวยงามอย่างเดียวมันทำยานี่เหรอ
เขาบอกว่าแก้ซางได้
แก้ซาง
แก้ซาง
คือ
นะเด็กมันจะเป็นซางชักนะตัวร้อนขึ้นมานะครับแล้วก็เด็กมันจะ
ครับ
เคยเห็นไหมครับเด็กพอตัวร้อนมากๆอ่ะพอไข้ไม่ลงมันจะชัก
อืม อ
จนตาเหลือกืตาส่อนแต่ไม่ได้ใช้ตัวนี้นะอาจารย์ครับไอ้โบราณเนี่ยเขาบอกไว้แค่สั้นๆมากนะวิธีการตามตำราเนี่ยเขาจะไม่ค่อยบอกเราต้องไปเรียนนะไม่ต้องเขาไม่บอกว่าคุณจะไม่ทำอะไรก่อนอะไรก่อนตามตำราโบราณเนี่ย
ม อืม ไม่ค่อยบอกอะไร
เขาไม่ได้เขียนละเอียด
อืม
นะเรายังไม่ใช่เราเอาตัวนี้ไปทำยาได้เลยนะครับมันต้องไปสุมไป
ไปผสมอย่างอื่นอีก
แล้วก็ไม่ใช่อันนี้ไปผสมครับมันต้องไปสุมไป สุม
อ๋อสมไฟ
สุมไฟให้มันเหลือเป็นผงถ่านบางทีนะครับถึงจะไปทำยาได้ไม่ใช่ทุกอย่างที่มันเห็นนะเป็นกระดูกเนี่ย
เออ โอ้ มันไม่ได้ใช่ไหม
ใช่เพราะกระดูกเนี่ยอาจารย์เป็นกระดูกพวกนี้ส่วนมากพวกกระดูกเนี่ยเขาจะไปฝน
เออมัน อืม ครับ
นะเป็นยาเย็นพอยาเย็นบอกว่าดับพิษร้อนเนี่ยมันก็ไม่ใช่กินอาจารย์
อืม
เขาเอาไปทา
อืม
นะดับพิษร้อนเสร็จส่วนมากเขาจะไปพอกไปทา
อ๋อไปทา ส่วนใหญ่มันมาเรียนแต่อันนี้เราให้มาโชว์ดูว่าเฮ้ย
อืม
ยาเนี่ยมันมีหลายอย่างยิบพืชแล้ว
มีธาตุ
มาสัตว์อันนี้ถ้าไอเนี่ย
ธาตุโอ้โห
ไอเหล็กข้ออ้อยเนี่ย
โอ
<laughs> นี่ท่านผู้ชมอ้ย่าไปกินนะกินนี่ตายนะ
ย <laughs> กินไปเลยนะครับสรรพคุณ
<laughs> ไม่ใช่เอาถามหน่อยว่าแล้วเหล็กพวกอย่างเงี้ยที่เป็นธาตุที่บอกว่าเป็นเหล็กข้ออ้อยมันเอาไปทำอะไรลุงอ่ำ
โอ้คนโบราณนี่เก่งมากนะครับอาจารย์เขาบอกว่าสนิมเหล็กเนี่ยจะเป็นยาบำรุงโลหิต
เออ ฮะ
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่อาจารย์อะไรเลือกได้ดีอาจารย์ไปกินอันนี้ไม่ใช่
อืม
นะเขาต้องมีวิธี
อืม
สตุเหล็กเขาไปฝนก่อนไปถูๆด้วยตะไบแล้วเอาผงตัวนั้น
อืม
นะไป อะไรสตุก่อนคำว่าสตุคือทำให้สะอาดขึ้นทำให้มัน อะไรล่ะ
อืมมีกรรมวิธี
ฤทธิ์ ทำวิธีน้อยลง
ทางโบราณสตุอ่ะ
ตามโบราณเหล็กแข็งๆนะอาจารย์ถ้าฝนแล้วสตุกรอบเลย
อ๋อเหรอ
กรอบเลยครับเนี่ย
แล้วมาแก้อะไรอ่ะ
มันอยู่ในยาบำรุงโลหิต
เหรอ
โบราณเขาบอกว่าใช้บำรุงโลหิตได้แต่มันก็ต้องไปรวม
ไปรวมโอ้โหนี่สมัยใหม่ก็คือธาตุเหล็กอะแหละ
ปรุงเป็นขนาน ก็ธาตุเหล็กเราได้แหละ
กิน ธาตุเหล็กไอ้ที่บำรุงเลือดใช่ป่ะ
อันนี้อาจารย์อันนี้คนจะเคยได้ยิน
อ่า
นี่
หินเนี่ยดิ
โอ้อาจารย์
ดิน
เดาผิดอย่างยิ่งเลย นะอันนี้คือเขาบอกว่าได้มาจากน้ำกามปลาวาฬ
ฮะ
อัมพันทอง
น้ำอะไรนะ
น้ำกาม
น้ำกาม
โบราณเขียนอย่างนั้นเลยครับ
ปลาวาฬ
บางคนบอกเป็นอ้วกปลาวาฬเป็นไขมันอะไรก็แล้วแต่
อ๋อ
ตำราโบราณเขาเขียนว่าน้ำกามปลาวาฬ
น้ำกามปลาวาฬโอ้ไปได้มาได้ยังไงเนี่ย
เนี่ยโอ้อันนี้ซื้อมา
ซื้อมา
เขาบอกว่าแพงมากมีคนในโลกนี้มีคนพบน้ำกามปลาวาฬไม่กี่คน
เหรอ เหรอ
นะแต่อันนี้มันไม่น่าจะแท้ อันนี้ผมเดานะไอ้แท้ๆจริงๆก็ไม่เคยเห็นแต่อันเนี้ยเขาไปผสมกับอยู่ในยาหอม
อ๋อ อ๋อแต่จริงๆคือลุงอ่ำก็เอามาไว้สำหรับสอน
ไปสอนการเรียนแพทย์แผนไทยเขาสอนตามตำรา
คือลุงอ่ำเนี่ยไม่ใช่ทำงานเป็นคนปลูกต้นไม้อย่างเดียวสอนด้วย
ตาม เป็นหมอ ใช่สอน
เพราะว่ามีประสบการณ์เยอะ
ครับคือ
โอ้นี่น้ำกามประมาณนี้ผมไม่แต่ว่าลุงอ่ำบอกไม่ใช่ของแท้ไม่ต้องมาขโมยนะ <laughs> ไม่ใช่มาที่นี่แล้วแหม
<laughs> เอาอันนี้
จะมาขโมยไปนะ
นะโอ้อาจารย์เดาดิ
ลุงอันนี้อะไรฮะ โอ้ยผมเดาไม่ถูกอ่ะ
โอ้อาจารย์ โอ้
ผมเดาว่าเป็นพวกเห็ด
อันนี้เป็นยาเด็กนะครับ
เป็นพวกเห็ดป่ะ
ยาเด็กไม่ใช่เด็กไม่ใช่เห็ดครับอาจารย์
อะไรฮะ
ไส้เดือน
ฮะ ไส้เดือนเนี่ยนะ
นะไส้เดือนดินเนี่ยไส้เดือนเนี่ยนะครับตอนนี้พวกนี้นะพวกสัตว์เนี่ยไส้เดือนตุ๊กแกเนี่ยส่วนมากยาคนจีนยาจีนก็ใช้
โอ
ยาจีนเนี่ยไหมครับบ้านเราจะมีการส่งออกอะไรนะครับตุ๊กแก
้ ใช่
ไส้เดือนก็มี
จิ้งจกก็ส่งออก
จิ้งจกตุ๊กแกนะครับตอนนี้พวกยาจีนก็จะใช้กันนะแต่เราใช้เด็กนะใช้เป็นในยาเด็กนะแก้ละและละออง
อันนี้ โอ้โหมีเยอะแยะเลย อันนี้นะอันนี้ไว้ปิดทอง
โอ้ย
<laughs> ปิดทองหลังพระ
<laughs>
อันนี้เอาทำอะไรมันทำยาด้วย
นะครับ เอาทำเด็กอาจารย์อยากสวยอยากงามนะท่านสุภาพสตรีอยากสวยอยากงามท่านก็ใช้ทองใช่ไหมครับ
เออ
ไปทำอะไรบ้างอาจารย์ไป
แปะ
พอกหน้าไม่ใช่แปะดิครับไปสปา
โห
ทำสปาก็ใช้ทองคำ
สปาใช้ทองคำ
ไปทำอะไรเขาเรียกอะไรนะเราก็เรียกไม่ถูกเนอะ ร้อยไหมอะไรใช้ทองคำนี่นะครับ
โอ้โห
แต่นี่มันเป็นทองคำเปลว นี่นะครับอู้ผัดหน้านะครับเนี่ยก็เลย
อ๋อเป็นทองคำเปลวก็ใช้งานได้เอาอีกสัก
นี่อันนี้คือมันเป็นธาตุวัตถุ
สองสามอย่างแบบไฮไลท์หน่อยเอา
เอาง่ายๆอาจารย์เอาง่ายๆครับไม่ต้องไฮไลท์ครับนี่เลยดินสอพองนะครับ
ไฮไลท์ ดินสอพองอะเนี่ย เออ
เรารู้จักกันมาตั้งแต่เด็กๆเนี่ยดินสอพองอาจารย์เคยรู้จักดินสอพองตอนไหน
ก็มาทำอะไรบ้าง ตอนที่เล่นสงกรานต์
เล่นสงกรานต์ มันก็ไม่มีสรรพคุณนะท่านผู้ชมครับดินสอพอง
<laughs> เออ
ที่พวกเราจะคุ้นเคยก็คือตอนที่เราวิ่งชนข้างขวา
อ๋อใช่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 หัวนม
หัวโน
คุณแม่ผมเคยเอามาผสมแล้วก็ทำให้มัน
ผสมน้ำมะนาวแล้วก็ทา
แล้วก็ให้มันรัดตัวมันก็จะยุบลง
ยุบลงนะ
โอ
ดินสอพอง้เนี่ยนะครับอันนี้เขาเรียกพิษนะอาจารย์
เหรอ
พิษอักเสบที่เราวิ่งไปชนข้างฝามามันจะโนใช่ไหมครับแล้วก็แดงนั่นพิษอักเสบเขาก็เอาดินสอพองผสมกับน้ำมะนาวมาทา
อ๋อพิษอักเสบ เออ ใช่ครับ เดี๋ยวนี้ไม่เห็นแล้วนะแปลกนะสมัยก่อน
มัน มี
ผมตอนเด็กๆผมยังใช้อยู่นะ
ใช่มันเป็นพิษออกมาแสดงว่าดินสอพองจะต้องเป็นไงอันนี้พอพิษออกมาอาจารย์จะสังเกตไหมมันจะร้อน
อ่า
ร่างกายเราขับพิษมันออกมามันอักเสบ
โอ้จริงๆคือเราใช้สมุนไพรก็
เขาก็ดินสอพองเนี่ยนะครับมาทาครับ
ถ้าเรารู้นะ ถ้าเรารู้เนี่ยเราก็จะสามารถเดี๋ยวสักอีกอันสองอันแหม
โอ
ไหนๆมาถามอันเนี้ย
้
ให้ผมเดาแบบสีสวยผมเลยอยากถามลุงอ่ำ ถ้าผมเดาผมว่าเป็นเกลือ
เกลือเหรอโอ้โหเกลือก็ต้องชิมอาจารย์
ใช่เกลือป่ะ
เนี่ยเกลือก็ต้องชิมเนี่ย อันนี้อาจารย์ลองชิม
อันนี้เกลือ
อันนี้ถ้าเกลือชัวร์
อันนี้เกลือชูอันนี้ใช่อันนี้เกลือแล้วอันนี้ไม่ใช่เกลือ
อันนี้เกลือนะ ไม่ใช่ครับนะอันนี้นะครับเขาเรียกดินประสิว
อันนี้เกลืออะไรลุงอ่ำ ดินประสิว
ดินประสิวที่เราเอามาทำอะไรกันล่ะ นะเป็นส่วนผสมของ ถ้าคนภาคอีสานก็ไปตำเป็นดินปืนดินอะไรดินประสิวกำมะถัน
อ๋อ
เขาไปหมักในเนื้อประมาณนั้น
อืมอืมอืม
ให้มันเนื้อเปื่อยเนื้ออะไรเนี่ยนะครับนี่คือดินประสิว
ครับแล้วมันเอามาใช้เป็นยายังไงอ่ะ
อันนั้นเขาเอาไป ทำสรรพคุณเขาบอกว่าขับลมข้างๆตำเส้น
อ๋อ
หมายถึงว่า มันรสเค็มว่างั้น
ครับ
นะครับขับลมแต่ก็ไม่ใช่ใช้ดินประสิวตัวเดียวนะครับมันต้องเป็นยาขนานพวกธาตุวัตถุพวกนี้ในหนึ่งขนานยาเนี่ยจะใช้ส่วนที่นิดเดียวนะครับ
นิดเดียวแต่ต้องรู้เม็ดนี่คุยกับลุงอ่ำ
คุยเรื่อง
คือให้โชว์ก่อนนะ
มันมีสรรพคุณนะ
ไม่ใช่ว่าลุงอ่ำบอกว่าอันนี้แก้อันนี้นี่แก้กลับไปถึงไปหาปูนามาตำหรือไปทำอะไรมันผสมหลายอย่างนะขออีกสักชิ้นสองชิ้นอันนี้ผมแปลกใจมากอันนี้มันอะไรอะฮูจีน
อันนี้แก้นี่ไปทำ <laughs> อาจารย์เคยเห็นไหมอันนี้
ว่าอันนี้อะไรล่ะ อะไรอ่ะ
คือหมึกครับหมึก
ไม้ หมึกจีนเนี่ยนะ
หมึกจีนอ่ะที่มันได้มาจากไอ้
พู่กันจีนเนี่ยนะ
ผู้การจีนที่เขาผสมแล้วเรามาเขียนนะครับในหมึกจีนหมึกจีนนะแต่เราก็มาทำยาได้
ครับ ที่เอาไปฝนนะหมึกจีน <coughs> ทำไง
มันเป็นส่วนผสมของยาขนาดหนึ่งก็ใช้หมึก
โอ้โหนี่แสดงว่า <coughs> ทุกอย่างรอบ
นี่เป็นส่วนผสมของยาฝาดแสงหมึกใช้หมึกจีนนี่แหละครับ
ถ้าเป็นแพทย์สมุนไพรแพทย์แผนไทยเนี่ยแสดงว่าอะไรรอบตัวนี่เอามาทำเป็นยาหมดเลย
เขาบอกว่า สรรพสิ่งทุกอย่างนะเป็นยาหมดนะที่บอกหมอชีวกท่านบอกว่า
อืม ครับ
ทุกอย่างทำยาได้หมด แต่เราจะรู้ไหมว่าตัวนี้ใช้ทำอะไร
อืม อืม
นะหมอโบราณก็บอกว่าเขาใช้ชิมรส
ครับ
ถ้าเราสามารถ ปรุงเป็นขนาดได้
อืม
นะครับมันต้องเรียนนะเช่นอาจารย์เป็นไข้ยาตรงก็ต้อง หายาแก้ไข้มา
อืม
ยากาที่เมื่อกี้มันขมอาจารย์ก็ต้องหาตัวที่มันเอาหวานไปช่วยปรุงรสแต่งกิน
ครับ อ๋อ
มันเป็นศิลปะอาจารย์
ไอ้ศาสตร์แบบอย่างนี้เนี่ยนะลุงอ่ำนะ
ครับ
มันน่าสนใจอยู่เหมือนกันนะเพราะว่ามันก็เป็นทางเลือก
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ใช่
สมมุติว่าผู้ชมสนใจเนี่ยลุงอ่ำสอนไหม
เดี๋ยวนี้เนื่องจากมันเป็นใบประกอบวิชาชีพนะครับ
อืม อืม
ถ้าใครอยากจะเรียน
อ่า
แต่ก่อนนี้
อืม
ผมมีความรู้มาเรียนกับผมได้
ครับ
ผมมีใบเป็นครูมาประกอบมาเรียนได้แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่อาจารย์จะต้องสมัครเรียน
ประกอบวิชาชีพ เหรอ ต้องสมัครเรียนเท่านั้น
หนึ่งเขาจะมีโรงเรียน
มีโรงเรียน
ที่สภาแพทย์แผนไทยรับรองว่าอาจารย์จะตั้งโรงเรียนอาจารย์ก็ไปขอ
อ๋อ
พูดง่ายๆไปขอตั้งโรงเรียน อาจารย์ก็มีครูมาสอน
เจอคือแต่ว่าถ้ามาปรึกษาได้
ปรึกษาได้
ปรึกษาได้
แต่ถ้ามาเรียนไม่ตามส่วนตัวเดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ละ
เมื่อก่อนได้นะเดี๋ยวนี้ไม่ได้ต้องไปเข้าไปโรงเรียน
เดี๋ยวนี้ ก็มีมาตรฐานมากขึ้นว่างั้นเนอะ
ต้องเรียนมาตรฐานใช่ก็จะทำให้มีมาตรฐาน
แต่สมมุติว่าถ้าเผื่อว่าอยากจะรู้อย่างผมอยากจะรู้แหมไม่เคยรู้เรื่องนี้ก็มาถามลุงอ่ำได้ที่ซีรีลุกชาติได้ไหม
ได้ครับได้
ได้นะ
มาดูต้นไม้มาชมพวกนี้
มาดูคือเอาเป็นความรู้
ครับเอาเป็นความรู้
เอาเป็นความรู้ไม่ใช่ว่าแบบ แหมจะมา คือลุงอ่ำเองก็ไม่ใช่รับใบแพทย์มาจ่ายยา
ไม่ได้
นะ
ไม่ได้ขนาดนั้น
ไม่ได้ขนาดนั้นเพียงแต่ว่าเอาศึกษาเป็นความรู้ว่า
ครับ ตัวนี้มันใช้ทำอะไร
ตัวนี้จะทำอะไรอันนี้คือพืชที่ใช้งานอย่างนี้ได้อย่างนี้ได้
อ่า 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 อ่า
ใช่ไหมครับจะได้
ครับ
แบบไม่งั้นเดี๋ยวท่านผู้ชมดูอยู่เดี๋ยวพรุ่งนี้มาถึงลุงอ่ำโอ้โหลุงอ่ำช่วยไม่ได้นะไม่ได้ขนาดนั้น
เป็นได้โน่นได้นี่ไม่ได้ อ่า ครับผม
ใช่ไหมครับอ้าวแหมใช้เวลามาพอสมควร2เทปนะเทปนี้ลุงอ่ำก็พาดูสมุนไพรภายในซีรีลุกชาติแล้วก็มาจบที่เขาเรียกว่า
ครับ ครับ เครื่องยา
เครื่องยาที่ให้ผู้ชม
มีทั้งพืชทั้งสัตว์ทั้งธาตุ
ก็ให้ลุงอ่ำฝากทิ้งท้ายหน่อยว่า ในเรื่องของสมุนไพรไทยก็เป็นทางเลือกแล้วจะมาเที่ยวซีลุกชาติจะมาเรียนรู้อะไรมีอะไรเอาเลยลุงอ่ำมาหน่อย
นะครับก็บอกอย่างเทปที่แล้วนะครับใครอยากมาชมรอสวนเราเปิดนะครับแต่สมุนไพรนะครับผมเองมีโอกาสเดินทางไปสำรวจสมุนไพรกับท่านอาจารย์ของ
อืม อืม อืม
คณะเภสัช
อืม
มหาวิทยาลัยมหิดลอยู่นานนะครับ
อืม
รวมๆแล้วหลายปีมาก นะครับได้ไปสัมผัส
ครับ
หมอพื้นบ้าน
อืม
ได้ไปเดินทางไปในป่า
อืม
นะครับทั่วเกือบจะทั่วประเทศ
ครับ
อาจารย์นะครับตอนนี้ก็ได้ไปดูไปเห็นหมอพื้นบ้านไปเห็นอะไร
อืม
ที่ คิดว่านะครับ สมุนไพรหรือยาไทยใช้ได้
อืม
ก็ดูจากพอเย็นเนี่ยครับ
อืม
แถวต่างจังหวัดเนี่ยพอเย็นๆเนี่ยจะมีคนมาหาหมอพื้นบ้านอะไรยังมีให้เห็น
อืม ยังมีเห็น
เท่าที่ผมไปนะครับ
ครับ
ถ้าไม่แน่จริงนะครับคนโบราณเราเนี่ยจะอยู่ไม่ได้
อืม อืม
นะเดี๋ยวนี้แต่เดี๋ยวนี้มันพัฒนาไปนะครับ
ครับ
บางตัวเขาก็เอาจากสมุนไพรเนี่ยมาสกัดมาทำอะไร
อืม มาทำให้มันเป็นลูกกลอนเป็นอะไรมากขึ้น
ทำให้เป็นลูกกลอนเป็นอะไรขึ้นนะครับ
อืม
ถ้าไม่แน่จริงคนโบราณอยู่ไม่ได้
อืม
นะครับแต่เนื่องจากคนโบราณไม่สามารถที่จะเขียนหนังสือถ่ายทอดได้
อืม
นะบางทีเขาก็เขียนไว้ในใบลานเก่าๆเขียนว่าจานในใบลานแต่นี้
อืมอืม อืม
ภาษาคนโบราณท้องถิ่นนะเขาไม่บอกเราง่ายๆเขาใช้ปริศนาบางทีโอ้เราต้องมาแปลพอคนเขียนตายไปแล้วเราต้องมาแปลอีกว่ามันคืออะไรอะไร
อืม อืม
นะมันเลยยากนะเลยยากสำหรับคนสมัยนี้ยิ่ง
ครับ
สถานการณ์สมัยใหม่นะจะรอหรืออาจารย์ที่จะต้องต้มยา
อืม อืม
เอาน้ำใส่ไป3ส่วนต้องต้มให้เหลือ1ส่วน
อืม
นะมันอาจจะไม่ทันการนะแต่ผมเชื่อว่า
อืม
คนโบราณที่อยู่มาได้ปู่ย่าตายายพ่อแม่เราอยู่มาได้นี่นะครับสมุนไพรเนี่ยทั้งนั้นแหละ
สมุนไพรทั้งนั้น
นะครับก็ฝากพวกเรารุ่นหลังไว้ นะครับ
อืม
ต้องช่วยกันดูแลรักษาทรัพย์สมบัติของชาตินี้ไว้
ภูมิปัญญาท้องถิ่น
ภูมิปัญญา
ภูมิปัญญาท้องถิ่นช่วยกันฝากดูแลรักษาภูมิปัญญาท้องถิ่นแล้วก็รอสวนเปิด
นะครับ ครับผม ครับ
ก็มาเที่ยวที่นี่ได้
ครับ
นะครับหยุดจันทร์อังคาร
ใช่
นะครับแล้วก็แวะเวียนมาเจอลุงอ่ำ
ครับ ครับลุงอ่ำจะอยู่ที่อีก10 กว่าเดือนนะอาจารย์
อ๋อจะเกษียณแล้ว
จะเกษียณแล้วจะเกษียณแล้ว
แต่เดี๋ยวก็เขาให้อยู่ต่อช่วยงานต่อเพราะว่าเป็นคนเขาเรียกเป็นผู้รู้นะแหมมิสยูสารยานะครับ
<laughs> ครับผม
ก็ต้องขอบคุณลุงอ่ำมากๆนะครับที่มาให้ความรู้เรื่องสมุนไพรทั้งสองตอนเลยจริงๆเนี่ยซีรีส์รุกชาติเนี่ยมีคนทำเทปเยอะแล้วบางคนผู้ชมรายการบอกทำไมไม่ไป พาเดินดูนู่นเดินนี่เพราะว่าแหมมีคนทำหลายเยอะแยะแล้วว่า
ครับผม
จุดนี้จุดนี้มีอะไรผมเชื่อว่าผู้ชมคงรู้แล้วล่ะแต่ว่าเรื่องราวของทักษะของบุคลากรมหาวิทยาลัยมหิดลซึ่งทำงานมาเป็น 20-30 ปี แล้วมาตั้งแต่เป็นคนสวน
ครับ
จนกระทั่งมีความรู้ในเรื่องสมุนไพรอย่างนี้เนี่ยเราก็เลยมาเจาะประเด็นกับลุงอ่ำว่าแต่ลุงอ่ำมีความรู้ขนาดนี้ได้ดีกรีรองแชมป์แฟนพันธุ์แท้ขนาดนี้นะมันจะเป็นยังไง
ครับ ครับผม
นะครับต้องขอขอบคุณลุงอ่ำมากๆเลยนะครับสำหรับ ที่มาเข้าช่วงมิสยูสารยาสัมภาษณ์ถึง2ตอนนะครับก็ ขอบคุณตรงนี้นะครับลุงอ่ำครับ
ครับครับสวัสดีนะครับสวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ
อย่าเพิ่ง